สวัสดีค่ะ เอ็มจากประเทศ Em Sweden เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ อยู่บ้านเป็นมื้อที่สาม เป็นหยังคือได้อยู่บ้านวะติ เอ่อบ่ ลูกผัวบ่สำบาย เจ้าของก็มีน้ำมูกไหลนิดนึง แต่ว่าก็บ่ได้เป็นอิหยังหลายก็พากันไปตรวจโควิด ก็เลยรอรอผลโควิด ก็เลยได้อยู่บ้านสามมื้อแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ได้รับแล้วล่ะอันนั้นผลตรวจ ว่าบ่ได้เป็น มื้ออื่นก็เริ่มทำงาน ก็เลย <laughs> เอ้าจับกล้องได้ก็เลยสิมาอัดอันนี่ล่ะวิดีโอบอกสู่ฟังเนาะ อยู่ Em Sweden เอ่อ บ่ทำงาน แม่นอยู่สวัสดิการเขาดีอยู่ แต่ว่าบ่ทำงานเราก็บ่ได้เงินเดะ อืมเราก็บ่ได้เงิน ได้อยู่ถ้าเราไปเซิร์ชอันถ้าเราไปเขาเอิ้นอิหยังอัน อันแม่นน่ะแหมคันเราไปขอเอาเงินนั่นอันของหลวงที่ว่าตามสวัสดิการต่างๆ แต่ว่ามันก็ได้มันก็ได้น้อยเนาะคือว่าล่ะ เอ่อก็เลยทำงานจะดีกว่าทำงานจะได้จะได้หลายกว่า เพราะว่าเขาก็เขาก็ซอยอยู่ แต่ว่าเขาจะซอยเราใน ทางที่ดีก็คือบ่ต้องเป็นหยังล่ะดีแล้ว <laughs> บ่ต้องไข้บ่ต้องป่วยรักษาสุขภาพเจ้าของไว้ให้มันดีเนาะเออเอ็มก็ นี่ล่ะเป็นเป็นมื้อที่สามก็เลยโอ้ยสนอกว่าบ้านก็เป็นเขาเอิ้นอิหยังเป็น lägenhet เป็นนั่นตึกน้อยๆเป็นสองห้องนอนเอ่อหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องนั่งเล่นเนาะก็บ่ใหญ่ดอกมันเป็นอพาร์ตเมนต์เออมันเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วบัดทีนี้ สามมื้อเนาะในเมื่อเราบ่ได้เราบ่ทันได้เอ่อออกไปไสได้รอผลเนี่ยเราก็อยู่แต่หม้องนี้เด้คิดเบิ่งผู้เพิ่นเป็นโควิดนั่นแหมผู้เพิ่นเป็นก็ ต้องอยู่บ้านกักตัวอยู่บ้านจนกว่าเอ่อจนกว่าอาการมันจะหายไปแม่นบ่จั่งจั่งสิได้ไปทำงานจั่งสิได้ออกไปข้างนอกจั่งสิได้ไปซื้อของนมหมดนมใส่กาแฟหมดก็ต้องอดเอาเด้พี่น้อง <laughs> อดเอาคันบ่มีคนมาส่งคันบ่มีคนซื้อมาให้ก็ต้องอดเอาเด้อนั่นล่ะมันก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าแต่ว่าดีบ่ดีเพราะว่าเอ่อ คนอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดตามกฎตามเกณฑ์เนาะเพิ่นเออเพิ่นมีอาการบ่ต้องไปทำงานบ่ต้องออกไปข้างนอกเออจั่งซี้นะก็คือแบบว่าเอ่อคิดถึงตัวเองคิดถึงคนอื่นเนาะแบบมีอาการอย่าไปอย่าออกไปติด หมู่เพิ่นถึงแม้สิรู้ว่าเจ้าของบ่ได้เป็นหยังหลายดอกโน่นนี่นั่นแต่ว่าอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราก็ จะระมัดระวังแล้วก็ ดูแลเจ้าของเนาะให้มีภูมิต้านทานให้แข็งแรงเนาะแล้วก็ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่แบบว่าอยู่ Em Sweden นี่มันจะเป็นช่วงเอ่อหิมะตกมื้อนี้ก็ลบเก้า ลบเก้า เอ่อองศาอุ้ยหนาวหนาว หนาวแล้วก็ เราออกไปข้างนอกจั่งซี้อย่างคนคนคนออกไปข้างนอกนี่เพิ่นเพิ่นก็สิมีขี้มูกแหน่ขี้มูกขี้ตาอะไรตามปกตินั่นล่ะแต่ว่ามันบ่ได้เป็นแต่ว่าอาการของโควิดน่ะมันก็จะมีคือจั่งหวัดคือว่าปวดหัวมัวเก้าแล้วก็ อ่ามีขี้มูกมีไอจั่งซี้นะแต่คันคันรู้ว่าเจ้าของอาการบ่ดีก็ต้องก็ต้อง เอ่อไปตรวจ ไปตรวจแล้วก็เพื่อความแน่ใจเอ่อเขาเอิ้นจั่งใดล่ะเพื่อความแน่ใจว่าเจ้าของบ่เป็นอ่าเพื่อความแน่ใจว่าเราสิบ่เอาเชื้อซุมื้อนี้ไปติดผู้อื่นซุมื้อนี้มันมีโควิดมาอีกเขาเอิ้นว่าจั่งใดอันแปรเปลี่ยนเป็นอีกอันสายพันธุ์จักสายพันธุ์อิหยังเกิดขึ้นมาคือดอกเห็ดนี่เนาะก็รักษาสุขภาพกันจ้าแล้วก็เอ่อ แล้วก็พยายามเฮ็ดให้เจ้าของนี่ เขาเอิ้นว่าจั่งใดมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงอืม รักษาเจ้าของ เราก็ได้รักษาผู้อื่นนำก็คือแบบว่าเอ่อรักษาโรคบ่ให้บ่ให้มีโรคมีภัยไปแปดผู้อื่นเนาะไปติดผู้อื่นเอาจั่งซี้ล่ะเอาตามภาษาบ้านเราจ้ะกะคลิปนี้ก็อยากอยากมาเว้าประมาณนี้เนาะก็ดูแลเจ้าของค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงเราก็ร่างกายเราก็สิเปลี่ยนไปนำนั่นล่ะแต่ว่าทางที่ดีเราก็ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเนาะ